สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับคุณโรเจอร์คุณโสภาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับทีมงานก็อยู่ที่อำเภอหนองกี่นะครับผมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับบ้านคุณโสภาครับพี่หนิง
ค่ะ
วันนี้เรามาส่งมอบบ้านกันอีกหนึ่งหลังแล้วนะครับผมพี่หนิง
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ถือว่าหลังนี้นะคะเป็นบ้านผลงานของทางทีม J&P House อย่างเต็มภาคภูมิเลยนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็มาแสดงความยินดีในการส่งมอบบ้านให้กับลูกค้า
ใช่ ใช่ถึงวันนี้ถึงวันสำเร็จของเราแล้วนะครับผมวันนี้ทีมงานมีทั้งวิศวกรที่ควบคุมหน้างานมีทางสถาปนิกนะครับผมที่คอยดูแลบ้านคุณโสภาทุกกระบวนการเลยนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
So today at first congratulations your house. So we are happy to see you and your house is really like a complete 100% complete, so we very happy proud of you, so we thank you so much. <laughs>
Thank you too.
Yes, we have like two questions for you from the start until finish or everything complete, how you feeling?
I think J&P House has done a very good job. I'm very satisfied with the result. And the construction
Yeah.
quality is very good.
ว้าวขอบคุณครับ
<laughs>
คุณโรเจอร์บอกว่าการทำงานแล้วก็เรื่องบ้านนะครับยอดเยี่ยมมากครับผม
มาขอสอบถามความรู้สึกของพี่โสภานะคะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ขอหนึ่งคำถามนิดนึง
คุณโสภาบ้าง ใช่
วันนี้พี่โสภาตัดสินใจเลือก J&P House ด้วยเหตุผลไหนเอ่ย
โรเจอร์สามีเนาะเขาว่าฉันชอบแบบนี้เขามีคุณภาพเขาก็ตัดสินใจโอเคค่ะ
อ๋อค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ตัดสินใจเริ่มสร้างกับเราเลย
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับผมขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นหนิงขออนุญาตให้พี่โสภากับมิสเตอร์โรเจอร์ให้คะแนนทีมงานของเรานิดนึงได้ไหมคะสำหรับทีมงานฝ่ายก่อสร้างและสถาปนิก
ให้คะแนนสักหน่อยนะครับผม อืม
พี่โสภาให้กี่คะแนนดีคะเต็ม 10
มากกว่า10เลยค่ะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ค่ะด้วยค่ะในนามของทีมงานก็ขอบคุณนะคะคุณโรเจอร์แล้วก็คุณโสภานะคะที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานเป็นอย่างดีแล้วก็ทางทีมงานก็หวังว่าจะได้รับความไว้วางใจแบบนี้ตลอดเสมอไปนะคะ
ครับผม ใช่ครับโอเค Mr.
ค่ะ
Roger, so I give you like a last question. So if you give them our score like a 1 to 10 or rate, how would you like to give them?
I think I give 9.5.
9.5 9.5 ครับผมขอบคุณมากนะครับครับคุณโสภาครับก็สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าอยากบอกอะไรครับผมกับผู้ที่กำลังจะสร้างบ้านอย่างเช่นผู้ที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook หรือว่า YouTube หรือว่าสื่อโซเชียลมีเดียของ J&P House ของเราครับผมอยากจะบอกอะไรกับคนที่กำลังจะสร้างบ้านดีครับผมขออนุญาตนะ
ค่ะทางบริษัทเจอุ่นพีเนาะ
ครับ
ความเชื่อไว้วางใจแล้วก็มีสิ่งที่มีคุณภาพให้เรา
ครับ
แล้วก็ทำความฝันของเราให้เป็นจริงค่ะทำความฝันของเราให้เป็นจริงค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับ
แน่นอนสุดท้ายค่ะก็คือเราฝากให้ทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะเพจ
ครับ
J&P House ทุกๆช่องทางฝากกดติดตามมีข้อมูลดีๆแล้วก็โปรโมชั่นให้ลูกค้าได้เข้ามาพิจารณาอย่างแน่นอน
ใช่ครับผม ปรึกษาได้ด้วยปรึกษาเรื่องบ้านมีวิศวกรครับผมมีสถาปนิกคอยให้คำแนะนำทุกคำถามทุกคำตอบนะครับผมโอเคนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ J&P House สร้างบ้านสวยไว้ใจเรา
J&P House สร้างบ้านสวย ไว้ใจเรา